สวัสดีค่ะวันนี้เอ v พจากโกนนะคะก็พามาตะลุยนะคะขบวนพาเลทของรถตักล้อยางค่ะวันนี้ใช่วันนี้จะเริ่มกันที่แบบว่าเป็นเป็นรวมรถตักล้อยางไซส์ใหญ่เนาะใช่ค่ะเป็นไซส์แบบค่อนใหญ่จนถึงใหญ่เลยนะคะสำหรับลูกค้าเกษตรเอ่อลูกค้าพวกข้าสทรายได้หมดเลยได้หมดเลยนะคะวันนี้มาเริ่มต้นกันคันแรกนะคะที่แคทค่ะ แคตขันนี้นะคะจะบุ้งกี่ประมาณคิวกว่า,วานะคะใ,<ช>ใครลูกค้าท่านใดอยากได้ประมาณคิวครึ่งนะคะ คันนี้สวยมากใช่ค่ะรถสวยๆเลยนะคะอันนี้รถเพิ่งนำเข้ามาแบบใหม่ๆสดๆร้อนๆกันนะคะพาลูกค้ามาให้ชมกันก่อนนะคะและพิเศษมากๆใครที่เห็นคลิปนี้นะคะที่ MPV จากโกลตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยลูกค้าสามารถทักมาสอบถามกันได้นะแคปหน้าจออะไรแล้วก็ทักมาสอบถามกันได้นะคะแจ้งพิกัดกันนิดนึงเนาะแจ้มพิกัดการสอบถามนะคะที่เพจนะคะ MPV จากกลน,นะคะแล้วก็สามารถสอบถามในทางไล ได้เหมือนกันนะคะที่แอสไซเจห้าห้าตัวนะคะห้ามขาดห้ามเกิดน,นะจะเจอเรานะคะแล้วก็ลูกค้าทักมาสอบถามก็ได้บอ,อกพี่เห็นคลิปวีโอนี้ลูกค้าแคปมาเลยใช่แคปมาเลยนะแล้วได้ราคาพิเศษแน่นอนนะคะใช่อโอเคแจงพิกัดร้านกันด้วยนะคะ n t v จากกลน,นะคะอยู่กันที่ใกล้กับทางเคหะบางพี H นะคะจังหวัดสมุทรปราการนะคะเปิดนะคะหยุดเปิดทุกวันยกเว้นวัน อาทิตย์นะคะอ่ะโอเคสามารถถมมาสอบถามกันได้นะคะอ่ะเราไปต่อกันเลยตัวนี้โคมาสุค่ะมาที่คิวโคมาสุโคมาสุ W A สามแปดศูนย์นะคะสามแปดศูนย์เป็นไซส์สามแปดศูนย์เกือบหมดเลยนะคะตรงนี้ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นตัวขีดสามค่ะลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัด หาช่าง่อมง่ายๆอะไรง่ายๆนะคะตัวนี้บุ้งกีอยู่ที่3คิวนะคะใช่ค่ะมีทั้งบุ้งกีที่แบบลูกค้าอยากได้มีเล็บด้วยนะคะหรือว่าไม่มีก็ได้นะมีให้เลือกใช่มีให้เลือกเลยคันละก่อนนะคะได้เลือกก่อนนะอ่ะโอเคต่อไปค่ะเราไปต่อไปกันที่สองคันนี้2คันนี้นะคะก็จะเป็น WA ลเอแปูขีดหจะเป็นเครื่องคอมมอลเลวแล้วใช่ค่ะสำหรับใครที่ชอบเครื่องคอมมอลเลวนะคะมาได้เลยนะคะตอนนี้ กุ้งกี่ตัวนี้นะคะอยู่ที่3 3มจคิวสามจคิวกันเลยนะคะก็จะใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดนึงนะคะคันอาจจะใหญ่นิดนึงนะเพราะว่าเคยเรียกอะไรเราเราเรา,เราเราใคยเรียกซูมซูมซูมมากกว่านี้ไม่ได้คันมันใหญ่อโอเคนี่ก็ยังเป็น3ามศูนย์ขีดหนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลังนะด้านหลังจะเป็น แ a ขีดสเหมือนกันสามแะคะอ a สามแีเนี่ยมีให้เลือกประมาณ4ีหคันเลยใช่ะคะใครมาก่อนก็ได้เลือกก่อนนะคะรถของเราจะเป็นรถนําเข้านะคะลูกค้ายังไม่เคย,ย,เคยผ่านการใช้งานในไทยนะลูกค้าสามารถเข้ามาลองเทสอะไรได้ที่ร้านนะคะนี่ใครสนใจอยากได้ราคาพิเศษนะทักมาสอบถามเราได้เลยนะคะที่เพจ MPV จากกลน,นะคะแล้วก็ ช่องทางหลายนะคะก็จะเป็น Assign j 5 5 5นะคะอ่ามาต่อกันที่น้องน้องน้อยของเราใช่ค่ะน,น,น,น้อยมากไหมไม่น้อยเท่าไหร่นะคะไม่น้อยน้อยกว่านี้น้อยกว่านิดน,นึงอ่าคันนี้นะคะจะเป็น WA383203 320าขีดสามสองคันนี้จะเป็น3203ขีดสทั้งคู่นะคะใครสนใจประมาณ สองคิวกว่า,วาบุ้งกี่มา2อคิวกว่าสองคะิวประมาณสอช่คิวนะคะม,มาดู2คันนี้ได้เลยนะคะลูกค้าสามารถมาลองเทสได้นะคะแบบใครไม่แน่ใจไซส์พี่ควรใช้ไซส์ขนาดไหนดีอะไรเงี้ยลองเข้ามาเปรียบเทียบกันได้นะคะทีหลัง<ะ>ลองได้ทุกคันค่ะมาที่นี่อย่าลืมเนาะเจอคลิปนี้แล้วนะคะอย่าลืมแคป มาหาเรานะคะลูกค้าจะได้ราคาพิเศษนะคะใช่ค่ะถือว่าใครเปิดเปิดมาเจอคลิปนี้ถือว่าแบบโชคดีมากได้ราคาพิเศษกันทุกท่านแน่นอนนะคะอ่านี่นะคะก็จะประมาณนี้เนาะสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะโอเค